สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะลุงขายอะไรเนี่ย
ขายถั่วต้มครับ
ขายถั่วต้มขายถุงเท่าไหร่คะ
ถุง 20 บาทครับดีครับ
ถุง 20 บาทหนูขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมลุงนั่งรถเข็นน่ะแบบเนี้ยลุงเป็นอะไรอะคะ
ครับได้ครับ นี่ ผมได้เลือดตีบสมองเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้ายครับแขน ไม่ได้ครับ ซีกซ้ายขาซ้ายนี่บัตรคนพิการตลอดชีพ ครับ
แล้วทำไมลุงมาขายอยู่ตรงนี้ลูกหลานลุงไปไหนอะคะ
สามีก็ทำงานครับ ผมก็ต้องช่วยลูก เอาก็กินลูกเฉยๆก็ไม่ได้ครับ
เอางี้ ถั่วลุงถุงละเท่าไหร่
20ครับ
ทั้งหมดมีกี่ถุงลุง
ผมไม่นับครับ
ไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่งั้นหนูให้ลุงไปเลยอ่ะ หนูเหมาลุงทั้งร้านเอาไปเลยค่ะ 3,000 บาท
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอให้มีความสุขความเจริญให้สมหวังในชีวิตคิดอะไรสมความปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยขึ้นสมัยสำเร็จผลในชีวิต นะครับขอบคุณมากครับ
รบกวนลุงนิดนึงได้ไหม
ได้ครับได้ได้ครับ
หนูอยากให้ลุงลองใช้ให้หนูหน่อยว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับได้ได้ได้ครับ ได้ได้ครับ
ลุงพูดตรงๆเลยนะไม่ต้องโกหกไม่ต้องอวยหนูเลยไม่ต้องทำเป็นชมหนูด้วยนะ
ได้ครับ ได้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  ได้ครับ
นิดเดียว ใช้แล้วเป็นไงบ้างลุง
นะ เย็นซ่าครับซ่าซ่ามาก
เอาตรงๆไม่ต้องอวยหนูเลยนะ
ตรงๆเลยครับ ครับครับเย็นซ่าซ่าซ่ามากแล้วก็ใช้ไม่มากแล้วก็แต่ก็มีฟองเต็มปากเลยมันสะอาดปากเลยเคลียร์ แล้วก็เศษอาหารก็ไม่เหลือเลยกลิ่นหอมเย็นครับ
ขอบคุณมากลุงอ่ะเอายาสีฟันมา
ขอบคุณมากลูกขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนแล้วนะ
โอเค อันนี้
ขอสมหวังในชีวิตคิดอะไรสมความปรารถนา
ลุงให้พรไม่เลิกเลยอันนี้หนูเอาไว้ให้ลุงไว้ใช้นะคะ
นะ ครับขอบคุณมากครับ
อุ้ยลุงใช้นานยังเนี่ยรถเข็นคันนี้
ใจบุญ ขาที่นั่งครับ
ที่นั่งหักแล้วเหรอ
ครับไม่เป็นไรผมนั่งได้
โอ้โห โอเคงั้นไม่เป็นไรอ่ะลุงนั่งรออยู่นี่นี่หนูเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่ารถลุงพังเดี๋ยวหนูมานะ
ครับ
ลุงรออยู่นี่นะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ครับนั่ง ไม่ไปไหนครับ
เดี๋ยวหนูมาไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมีรถเข็นแบบไหนบ้างเอ่ยที่มันใช้ได้ดีๆนานๆอันนี้คือตัวที่เหมือนโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
เป็นวีลแชร์เข็นได้เลย
อันนี้เท่าไหร่คะเอานี้ตัวหนึ่งค่ะมาเอามาเลยแข็งแรงหน่อยนั่งได้ดี ไป ไม่ไหวแค่ลุงมาแล้วลุง รถใหม่ลุงชอบไหม
ชอบครับลูก่
นี หนูตั้งใจเอามาให้ลุงเลยมานั่ง
ไม่นั่งไม่นั่งนั่งผิดนั่ง
<laughs> อ่ะ
โอ
นี้
ยนั่งส่บายเลย
เป็นไงนี่เอาขายกมา
ล็อกได้ไหม
ยกได้ไหมคะ
ล็อกได้ไหม มีล็อกได้ไหมเนี่ย เอาคำใหญ่เดี๋ยวกลับบ้านเหรอ เดี๋ยวล็อก
เป็นไงลุงชอบไหม
ได้เลย ชอบครับขอบคุณครับขอให้มีความสุขความเจริญนะ
เออ
สุขสันต์ในชีวิตขอสิ่งอะไรปรารถนาได้ทุกอย่างนะลูกนะบอกอ่านพุทธภากาสอนอีกคนชอนโปตรงโตทนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกาย นอราชาติวางไว้เมื่อไรสิ้นทั้งอินทรีย์จะเห็นชั่วจะชั่วดีประดับไว้ในโลกา
อืม อืม
เนี่ยมาเหลือแต่ความดีความชั่ววัวควายมีหนังเขายังใช้ได้
อืม
แต่คนเราเนี่ยมีความดีความชั่วเนี่ยที่จะอยู่ได้อะไรที่คุณปรารถนาขอให้ได้ตามเราตั้งใจเลย
โอ้โหได้พรจากลุงเยอะเลยนะ
ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นนะ
สาธุได้พรจากลุงเยอะมาก
ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้น
อ่ะหนูได้พรจากลุงเต็มๆเลยงั้นหนูขออย่างหนึ่งมั่ง
ครับครับ ได้
ต่อจากนี้ลุงดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ
ครับผมพยายามดูแลครับ ครับ
และหนูเห็นลุงทำกิน
ครับ ครับ
ลุงเป็นคนสู้ชีวิต
ครับ
นะคะทุกครั้งที่หนูเหนื่อยหนูท้ออ่ะ
ครับ
หนูอ่ะเห็นลุงอ่ะหนูก็มีกำลังใจ
สู้สู้ครับ
สู้ขึ้นเยอะลุงยังสู้ทำไมหนูจะไม่สู้
ครับ สู้ครับสู้สู้ครับ
สู้ๆนะ
น้อง มีหนุ่มเป็นสาวยังมีเส้นทางชีวิตอันกว้างไกลเรื่องในสิ่งที่ดีที่งามทำธุรกิจให้มันเจริญงอกงาม
เออ
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยขึ้น อย่ามีอะไรกีดขวางความหวังก็เป็นสมที่หวัง
เออ
นะ
ลองแล้วเนาะชอบใช่ไหม
ได้ชอบครับ
เอออ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวยกขาก่อน งั้นเดี๋ยววันนี้กลับบ้านเลยนะ
ครับเดี๋ยวผมนี่
ไม่ต้องขายแล้วเนาะของหมดแล้วนะ
ครับหมดแล้ว
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปส่งลุงกันโอเคค่ะขอบคุณมากนะลุง
ขอบคุณมากครับ เอารถไว้ฝากไว้ที่นี่
กลับดีๆนะ